หยุดคิดได้แล้วนะคะ FC หยุดคิดนะคะ เพราะว่า ถ้ามันมีอะไรจริง ๆนะคะ พ่อเนี่ยแหละต้องเป็นคนรับผิดชอบเนาะพ่อเนาะ
งามบ่แม่
งามงามคักคัก
โอ้คันเปิดไฟยามแลงให้งามคักเด้เนี่ย
โอ้เดี๋ยวยามแรงเดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่
นะพ่อเป็นเจ้าของพื้นที่
ชาวบ้านเขาก็กลัวก็เลยแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ก็เลยเราก็ต้องแสดงสปิริตไหม
ใช่
แม่น
แม่หนูล่ะกลัวหรือไม่กลัวหนูเป็นเบาหวานหนู
เออ
สวัก
ทำเนาะ
นะ
ก็ถือว่าพวกเราทุกคนปลอดภัยค่ะ
ใช่นะ
ลีอายิ่งไปกับปู่บ่อยแต่เขาตรวจทุกครั้ง5 วันตรวจ5
แม่น
วันตรวจเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ
ใช่ใช่
แต่ปู่มุนีแกก็บอกว่าติดกับลูกชายแกเพราะว่าลูกชายแกไข้นานแล้วแกบอก
ใช่ อืม
กลับไปก็เห็นลูกไม่สบาย
อืม
ปู่น่าจะติดทั้งครอบครัวนั่นแหละ
อืม
ไอ้ปูนันนี่นะ
นี่นะครับ พี่นะครับ
ไอ้คนนั้นบอก
จ้ะ
มาครับ
เอาเลยเอาเลย
ขโมยน้ำนะครับ
ครับ
ตอน
เออ
เอาเลย
เย็นเดี๋ยวหนูจะมาเริ่มทำครับ
โอ
โอเค
สายเดียวครับ
เค
จริงๆเขาก็
ก็หาทำ
ว่าไปนั่นแหละทำให้เราเสียหายๆเนาะ
อืม
แต่ก็ดีค่ะได้เตือนกันไปแล้วก็จะปลอดภัยทั้งกกอก
อืม นี่เด้เมื่อกี้พี่นัทบอกว่าจะโทรให้เจ้าซื้อขนมจีนมากินกับแกงเพิ่งแกงเสร็จ
ขนมจีน
อืม
อร่อยนะนี่ฝีมือพี่
ข้าวปุ้น
ไปซื้อก็ได้
เพชรน่ะ
พี่นัทแกงแม่
บอก
ครับ
ไปซื้อกินถ้าเจ้าจะกินก็กิน ซื้อมาเผื่อค่อยด้วย เดี๋ยวค่อยไปเอาตังค์
ก็มีอะไรทำไปเรื่อยๆเนาะก็ดี
ใช่แม่
ปูกระเบื้องแล้วสะอาดดี
ไม่ที่แรกอาจจะไม่ปูหรอกงบประหยัดเงิน
อืม
มัน
และ
มีกระเบื้องเหลือไหม
มันมีกระเบื้องเหลือหนึ่งและสองบ้านหนูแม่มันเป็นบ้านน็อกดาวน์ใช่ไหมข้างล่างอ่ะพอ
เหลือมันหลาย
อืม
มันเดินขึ้นมันวิ่งอ่ะมันโยก ถ้าเราล็อก
อ๋อถ้าเอาไอ้กระเบื้องหรือว่าปูนไปใส่แล้วมันจะก็เวลาลมก็จะไม่ต้องกลัวเลยมันจะแน่น
ใช่ ใช่วันนั้นลมมาแม่มันโยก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 โอ้ย
อืม เออใช่ <laughs> เราก็ต้องกลัวถ้าลมมันแรง
หนู หนูก็เลยต้องยึดมันหมดแล้วคันนี้ทั้งบ้านลมมาก็ไม่นี่แล้ว
อืม
เราก็ FC ทุกคนนะในช่องเนาะช่องแม่อ้อมช่องหนู
ค่ะ
แล้วก็บอกว่า บ้านหนูมาติดโควิดที่นี่นะไม่เรามีผลตรวจทุกคน เราก็มีนี่ทุกคนนะ
มีคนตรวจทุกคน
ผู้ใดมามีแขก
เอาเทศบาลมาหาพ่อมาเอาเอกสาร
เทศบาล
อ๋อ
อันนี้ของไผ่นี่
ใส่ของพี่เหี่ยว
พี่เหี่ยว
โอ้ติดเป็นมาอยู่บ้านนัดหมดแล้วนี่
ใช่
แม่น
มันหอบกันมาอยู่นี่
อันนั้นกับของพี่เหี่ยว
มาจากแม่ฮกนะคะมันก็ของพี่เหี่ยว
ไม่ต้องกลัวนะคะ FC ทุกท่านเนาะเพราะว่าเราก็ตรวจตลอดเลยตรวจประจำ
ใช่ เราตรวจเรา save ตัวเองเพราะว่าหนึ่งหนูมีโรคประจำตัวหนูนี่ต้องยิ่งกว่าเพื่อน
ใช่ คุณหมอก็บอกว่าอีก4 วันก็ดูอาการอีกถ้าไม่เป็นอะไรก็แปลว่าปลอดภัย
ปลอดภัย
เพราะว่าวันนี้วันที่ 10หลังจากแข่งกีฬามา
เรา เออ มา
ออกมาออกมาเสียเหลือง
ออกมาออกมาออกมา
เร็ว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  เร็วออกมาออกมาเข้าไป
ป้าวีน้องนัดตรวจแล้วสบายใจกันได้แล้วนะคะผลตรวจมาแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะลงดูในคลิปให้นะคะ
กลัวห้ามเข้า
FC เนาะนะเดี๋ยวจะลงดูในคลิปนะคะพ่อเป็นผลลบหนูเป็นผลลบนะคะไม่มี
อืม
ใช่
ใครเป็นผลบวก
ปลอดภัย
เดี๋ยวก็ยูทูบเบอร์เขาก็จะตรวจกันให้หมดนั่นแหละ
นะคะ ใช่นะคะทุกคนเป็นผล
ทยอยตรวจ
ทุกคนยังไม่รู้ว่าใครตรวจไปบ้างแล้วนะแม่เนาะ
แม่ใหญ่และพีพันธ์ก็ตรวจแล้วค่ะโค้ชหนูก็ตรวจก็เป็นผลลบ
ผลลบ
จะตรวจวันนี้เหมือนกัน
นะ ใช่นะ ของแม่หน่อย แม่ละพีพันตรวจแล้วแต่ในบ้านลุงป้ายัง
ค่ะ เดี๋ยวก็ตรวจกันหมดนั่นแหละ
เดี๋ยวเพิ่นก็ตรวจหมดทุกคนนั่นแหละ
ตรวจแล้วเนาะคนหมู่บ้าน
จริงๆแล้วก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละถ้าสมมุติว่าคุณพ่อติดโคนันก็จะเป็นกันหมด
แม่นถูกแน่
มันไม่มีเลย
แม่ เราไม่โคนันได้ไหม
โคนันเลยถ้าเอาเต็มๆเดี๋ยวมันจะเป็นเหลือง
ไม่ ไม่เราไม่โคนันได้ไหม ฮะเราโคอย่างอื่นได้ไหม
เอาโคอย่างอื่นก็ได้ค่ะ
เรา ไม่เอาโคที่มันอยู่บนเขียงเนื้อได้ไหมเอามาย่างแม่
โอ้ก็แซ่บได้แบบนั้นค่ะนี่นะคะ
เออนั่นแหละเออว่าจะให้แม่ถ้าว่าจะให้แม่ไปตลาดจะซื้อโคนั่นแหละ
ก็ ก็จบคลิปลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกัน ซื้อโคอย่างนั้นเอามาเท่านั้นเนาะ
เออซื้อโคอย่างนั้นนะไอ้สีแม่เอาโคนันนะแม่นะ
โคอาจอบอก
โคจอ
โคจอ
อะไรค่ะภาษาอะไรเขาเรียก
โคลง โอ้ แม่เมื่อวานหนูเข้าป่ากันเด้ม่วนกรุ๊บเด้
ไปทางไหน
ฮะนี่เด้ป่าหนูนี่เด้
ไป หาหยัง
ฮะ กินหมูจุ่มในป่ากันเมื่อคืนโอ้ยแม่ประมาณม่วนกรุ๊บอยู่ในป่า
โอ้ ย เอาเลย